อ๋อครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 37 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ตู้นี้ไม่มีคนเลยครับ